ขอบพระคุณ รางวัลน้ำใจมอบกับน้องวิวสุทธิตาขอบคุณคุณกี้อัครชัย
วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดบางเคียนวิเชียรฉาย บางปะอินอยุธยา เล่นเรื่องเพชรตัดพลอย นุชประภากับพี่เพชร
หมดเต็ม
หมดพอดีป้า
ป้าอยู่ในรถ
นะ หาป้าก่อน วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เล่นที่วัดคลองภูมิพระรามสาม เขตยานนาวากทม ถูกไหม เล่นเรื่องโอรสคู่บัลลังก์นกสีชมพู อุรุยากับ สดายุ เย้ ไม่ผิดเลยวันนี้เก่งมาก
นางเอกห้าทุ่ม
นางเอกห้าทุ่มสบาย ร้อนมาก ร้อนจัด
นางเอกห้าทุ่ม
ปังปัง
ตายเมื่อเช้า
น่าจะน่าจะตายเมื่อเช้า
กวาดศาลาสองคนที่สามจริง ไอ้คนที่สาม
เหรอ
นี่ทุเรียน ผ่าแล้ว ภูใหญ่มาก ถึงลูกจะไม่ใหญ่แต่ภูโคตรใหญ่เลย วันที่ยี่สิบ เจ็ด พฤษภาคมสองห้าหกแปด ทุเรียนจันทบุรี ซื้อมา เฮ้ยมันส่งมา พันหกร้อยบาทไม่รวมค่าส่ง ค่าส่งเท่าไหร่ไม่รู้ ของเก่า ฮะ
ไม่คิดค่าส่ง
ไม่คิดค่าส่งเหรอ ของเก่ายังกินไม่หมดเลย
ของเก่าลูกใหม่ลูกเก่า
ลูกเก่าสามลูกนะยังเหลืออีกลูกหนึ่งยังไม่ได้ผ่า นี่ดูภูมันดิ โอ้ยภูใหญ่มากเลยอะ
เอาวางไปวางข้างบนนะ
นี่ดูเลยดูภูดิ วันที่
ดูให้มันไม่มีอะไร
ยี่สิบ
ด้วย
พฤษภาคมสองห้าหกแปดยัง
เขาดู
ยังเหลืออีกหนึ่งลูก
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเมตตานะครับ น้องนุ่นยาดา นางเอกในทีมงานของอภิเทพฟ้ารุ่ง
มีพ่อ เป็นผู้ นำพา
นางเอกหน้าของแก้มน้องแอมปริญญา รับบทเป็นองค์พระราชธิดาเรตยา